288เหมือนเห็นหัว กำลังจะบอกเลยเห็นหัวใครแวบๆนี่ไงล่ะ <laughs> นั่งทำหาอะไร ปาเข้าหน้าเขาให้ โอ้ยเอาว่ะ สวัสดีครับเพื่อนๆสบายดีไหมครับวันนี้ก็อยู่กับผมเม่นนะครับจากช่องคามาสปืนที่ผมจะเล่นในวันนี้นะครับเป็นปืน AR อีกหนึ่งกระบอกเนี่ยที่ช่วงนี้ผมติดมันมากๆเลยนะครับถ้าได้เล่นสาย Engineer หรือสาย Recon นะครับผมจะนำปืนนี้มาเล่นเสมอเลยนะครับซึ่งปืนที่ผมจะเล่นในวันนี้นะครับก็คือปืนที่ผมจะเล่นในวันนี้นะครับก็คือปืน SCAR ส่วนของแต่งที่ผมจะนำไปเล่นนะครับจะมีรูปร่างหน้าตาประมาณนี้ SCAR นะครับเป็น AR อีกหนึ่งกระบอกที่ผมชอบเล่นมันมากๆเลยนะครับเวลาผมเล่น class Engineer หรือเล่น class Recon เนี่ยผมจะชอบหยิบปืน SCAR นะครับออกมาเล่นก่อนเสมอและของแต่งของปืน SCAR รอบนี้นะครับผมจะแต่งให้เรื่องการควบคุมของปืน SCAR นะครับมากที่สุดเท่าที่จะทำได้เนาะโดยเซตนี้นะครับผมจะเน้นยิงระยะกลางเป็นหลักนะครับทำให้ปืนนี้นะครับ aim down sight เนี่ยออกจะช้านิดนึงเนาะอาจจะไม่ได้ช้ามากแต่ส่วนตัวผมมองว่ามันก็ยังช้าอยู่เนาะถ้าเราเซตนี้ไปยิงกับศัตรูระยะใกล้เนี่ยอาจจะเสียเปรียบนิดนึงเนาะและยิ่งปืน SCAR นะครับเป็นอีกหนึ่งปืนที่ fire rate ค่อนข้างช้าเนี่ยถ้าปืน SCAR ไปงัดกับศัตรูระยะใกล้เนี่ยอาจจะลำบากนิดนึงนะครับเดี๋ยวเรามาดู recoil ของปืน SCAR หลังแต่งกันนะครับคือมันคุมได้ดีกว่าเดิมเยอะมากเลยนะครับแต่ก็แลกกับการที่ปืนมัน aim down sight ค่อนข้างช้านิดนึงเนาะ แต่เป้ามันค่อนข้างเกาะกลุ่มมากเลยนะถ้ายิงกลางๆใกล้ๆเนี่ยน่าจะสบายเสร็จเนี่ยแต่ก่อนเพื่อนๆจะรับชม gameplay ของปืน SCAR นะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ช่องผมด้วยนะเป็นกำลังใจให้เจ้าของคลิปหน่อยนะครับเจ้าของคลิปจะได้ดังสักทีหนึ่งเนาะ <laughs> เราเล่นนะครับถ้าเพื่อนๆกดแล้วเนี่ยเดี๋ยวไปรับชม gameplay ได้เลยครับเติมเกม Garena Delta Force ไม่ว่าจะในคอมหรือมือถือราคาสุดคุ้มถูกกว่าใครได้แล้วที่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเองเข้าไวผ่อนได้ 24 ชั่วโมงและยังมีเกมชั้นนำมากมายเติมเว็บรับส่วนลด Richman Coin พร้อมผ่อนได้นานสูงสุดถึง 10 เดือนเติมไลน์มีทีมงานคอยดูแลจะปัญหาหรือโปรไหนๆก็ไม่ต้องกังวลเติมเกมถูกเข้าไวผ่อนได้มีเงินคืนที่ Richman Shop มาถึงก็เป็นเด็กแว้นเลยวะ ไม่พูดพร่ำทำเพลง อยากลองขับมั่งนะในชีวิตจริงอะ แต่ดูท่าแล้วแม่งน่าจะขับยากอะ <laughs> ชนปูนแตกเลยวะ รถมึงทำมาจากเหล็กหรือทำมาจากอะไรวะเนี่ย ไม่บุบด้วยนะแถมชนปูนแตกอีก ไม่เคยใส่กล้องอันนี้นะอินฟราเรดเลยลองมาใส่แล้วก็ ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะ <laughs> แต่ลองใส่ดูเปลี่ยนบรรยากาศ เบื่อ red dot เดิมๆแล้ว ไม่ค่อยมีใครมาวางจุดเกิดตรงนี้เลยนะ หรือว่าไม่รู้ว่ามันวิ่งมาได้วะตอนซีซั่นแรกๆมันวิ่งไม่ได้ไง แต่พอซีซั่น3มันวิ่งได้แล้ว โอ้อยู่ใน site กันเต็มเลยวะ โอ้โห โดนมันบิน ปะโถจับเป้าไม่ทัน เอมได้เหี้ยมาก <laughs> วางเป้าได้กระโปกหมามากเลย แต่มันก็ไม่ได้บินเร็วเลยขนาดนั้นนะ แต่วางเป้าไม่ทัน หัวระเบิด ระยะกลางระยะไกลมาเหอะ ยิงขี้ห่างหมดเลย เอ้ย ยิงไม่โดน กล้องแม่งมองยากจัด มาดิบินทำไมอะเมื่อกี้พี่อะเล็งผิดไอ้น้อง ไอเวนมอตบน <laughs> ไม่ได้ยินเสียงตีนเลยวะ หรือว่าหูฟังค่อยไม่ดีวะเนี่ย แล้วมันก็ไม่มีใครมา ดันฝั่งนี้เลยวะศัตรูมันไม่มาดันฝั่งนี้เลยเหรอวะ โอ้โหสู้ไม่ได้สู้ไม่ได้ นี่ไงล่ะ <laughs> ปาเขาให้ นี่ไง มีใครโอ้ นอนทำส้นตีนอะไรเพื่อนรอแป๊บนึงโอ้ยโอ้ยโอ้ย กูไม่น่าช่วยมึงเลยกูน่าจะปล่อยให้มึงตาย ปัดตู แต่ตอนปักไปแล้วเห็นศัตรูพอดีเลยนะ เห็นปุ๊บแม่งยิงปั๊บเลย กล้องอินฟราเรดนี่แม่งก็มองยากอยู่พอสมควรเหมือนกันนะเนี่ย อาจจะไม่ชินด้วยมั้ง ถ้าเล่นไปสักระยะหนึ่งอ่ะน่าจะชิน แต่ว่าไม่ใช่ว่ามันจะไม่มีข้อดีนะมันก็ไฮไลท์อ่ะเวลาตาเราคนเรามองไม่เห็นอ่ะ แปลว่ามันอยู่ในจุดที่มันมองยากอะมันจะไฮไลท์เป็นตัวส้มๆไงมันก็มองแล้วแต่ว่ะผมว่า มีสองตัว โอ้ยจะยิงตัวกลางเนาะ ตาก็ไปมองตัวข้างหลัง เฮ้ยอ้อมีด้วยเว้ย น่าจะได้แฮะ ได้ stage แรกเร็วอยู่เหมือนกันนะเนี่ยยัง300อยู่เลย มาดิงงดิ งงดิ <laughs> งงดิ คาอยู่ที่สูงกว่าไอ้น้อง โอ้ ยิงหัวระเบิดเลยวะ เอ้ยอะ แล้วคนตั้งเยอะโอ้โหเลือกที่จะยิงกู วิ่งไปทั้ง 3-4 ตัว ยิงกูซะงั้น โอ้400ต้องวัดกันที่ stage 2อะ stage 2ก็ไม่เท่าไหร่อยู่ดีนะด่านเนี้ย stage 3เนี่ยแหละแม่ง เจาะยาก ถ้าเจอทีมที่แม่งแข็งๆหน่อยนะโอ้โห ไส้ระเบิด เจาะไม่เข้า ลองใช้ดิ <laughs> ยังจะเสือกโดนกูยิงอีก แลกกันเลยกูยิงหัวมันมันก็ยิงหัวเรา โอ้ เพื่อมาเจาะข้างล่างแฮะ ไอ้ปลาผิด วางไว้ตรงนี้แล้วกัน เพื่อนไม่เห็นจริงๆเหรอ มาดิ ไปเลยเพื่อนนำร่อง โอ้ได้ B1 เว้ย เราไปเจาะ B2 ดีกว่า
Let's solve this puzzle! I've got you now!
โอ้ย กูคิดถูกไหมเนี่ยกูกระโดดออกมา ยังพูดไม่ทันจบเลย ไม่น่ากระโดดออกมาเลยวะคิดอะไรอยู่ปะเนี่ย <laughs> ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน จะบ้าไปไหน งงดิงงดิ กูเล่นหรือบอทวะเนี่ย มันน่าจะปามีดแล้วเก็บได้เนาะ แบบถ้าปาโดนศัตรูอะแบบให้เก็บคืนได้อะแต่ถ้าปาโดนพื้นอะไรเงี้ยก็ให้แบบหายไปเลยเงี้ย โอ้จะได้ B2 แล้วเว้ย ไม่ตกใจเลยคิดว่าศัตรูแล้วพี่ก็ยืน เป็นสักกระเบือเลย โอเคโอ้ stage 3 400เนี่ยต้องมางัดกันที่ stage 3นี่แหละ stage 3แม่งเจาะยาก ถ้าเพื่อนเจาะไม่ดีอะแล้วศัตรูแม่งแข็งๆนะ400 400ก็แพ้ได้เหี้ยกูเคยไปแล้ว แต่กูไม่ใช่คนแพ้นะกูเป็นคนชนะ แต่ว่าการเหนื่อยจัดๆอะ การจนแบบเหี้ยกูยิงไป160ตัว <laughs> แต่ว่าไม่ได้อัดเสียดายเหมือนกัน วิ่งจนตาลายเลยชิบหาย รอแป๊บนึงไอ้หนุ่มเราไปตายตรงไหนตรงนั้นนั่นน่ะโอเค พี่ไปตายซะไกลเลย เลเซอร์มึงนี่ เด่นสง่าเลย โอ้โห มาตัดดิ ไม่ได้มีไอ้นี่ด้วยโอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่มี skill วางจุดเกิด โอ้โดนยิงหลัง skill วางจุดเกิดมัน cooldown ด้วยแหละก็เลยเล่นเห้าๆไปหน่อย ถ้ามันไม่ cooldown ก็น่าจะวิ่งไปวางอยู่ มันน่าจะ cooldown เร็วกว่านี้หน่อยเนาะ มัน cooldown นานจัด อู้โอ้โห มาดิได้อยู่ โอ้โห แบบพี่จะมีมาอีกทำไมเนี่ย เสือกมีตัวซ้อนกันอีกปะโต ตอนนี้มีอยู่2อย่างอ่ะคือไม่จบเร็วอ่ะก็คือจบช้าจัดอ่ะ เฮ้ย มึงวางเสาเลยเหรอวะ ลงทุนชิบหาย เกมไวปะเนี่ย เออ อ่ะป่าไม่โดนได้ไงวะ โดนเพื่อนยิงตายไปแล้ว น่าจะเกมไวแฮะตานี้ ถ้ามันยิง <laughs> ถ้ามันมองผ่านอันนี้ได้คงหานะหรือว่ามองผ่านสโมกอะ กูเชื่อได้เลยว่าเกมเนี้ยแม่งสโมกเต็มด่านอะ
Neutralized objective Charlie.
โอ้ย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 
Strategic beacon ready to deploy.
มันน่าจะ cooldown สัก10 วินะ cooldown 5 วิมันน้อยไปหน่อยวะ โอ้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  เฮ้ยถือปืนสิ โอ้โห กดเลข1แล้วมันไม่ยอมถือปืนให้ คีย์บอร์ดเป็นอะไรเนี่ย ตายฟรีเลยกู มันใช่เรื่องไหมเนี่ย
Capture the last sector. We're going to win this.
โดนมันยึดคืนแฮะ คือแล้วเพื่อนรีบใช้ไอ้นี่ด้วยไง วางเสาอ่ะเดี๋ยวปลายเกมอ่ะมันจะไม่มี missile ให้ลงไง คือมันต้องดันไปก่อนไงดันศัตรูไปก่อนแล้วค่อยไปวางเสาอ่ะแต่สิ่งที่มันทำก็ไม่ใช่ว่าผิดนะถูกแล้วล่ะ แค่ฝั่งนู้นมันทำได้ดีกว่าแค่นั้นเอง จะจ่อเข้าไหมวะเนี่ย ทางซ้ายก็มีคนดัก แต่แม่งเสือกเป็นจุดยาวด้วยนะ หัวระเบิด คือด่านเนี้ยมันเจาะยากเพราะว่าทางตรงมันเยอะไง คือถ้ามันวางจุดดีๆอ่ะ <laughs> มันบุกยากมากเลยนะเว้ยเฮียด่านเนี้ย โอเค มีไว้เนี่ยศัตรู
Victory in sight. They can't hold much longer.
288เหมือนเห็นหัว กำลังจะบอกเลยเห็นหัวใครแวบๆนี่ไงล่ะ <laughs> นั่งทำหาอะไร ปาเข้าหน้าเขาให้ โอ้ยเอาวะอยู่ไหนกันหมด มายิงเรื่อยๆดีโหของกำลังมาเลยเครื่องกำลังติด อย่าให้ขาดตอนแล้วเดี๋ยวจะยาว <laughs> เดี๋ยวจะเศร้าเลยนะ <laughs> โดนยิงแบบตายรัวๆยาวๆเลยนะ ออกมาดิหรือว่ามันไม่มีวะ โอ้ยใครยิงวะเนาะโอ้โห ไอ้รูเวนนั่นอีกแล้ว
We've neutralized objective Charlie.
ไปไปมาฝั่งตรงข้ามดันแข่งซะงั้น
Capture the last sector. We're going to win this.
ยอมแพ้ไปเถอะโอ้โห พี่จะกันอะไรเหนียวขนาดนั้น stage 1 stage 2พวกพี่เล่นอย่างกระโปกเลย <laughs> stage 3พวกพี่เหนียวซะงั้น ทีมกูเดี๋ยวก็เจาะได้เดี๋ยวก็เจาะไม่ได้ โอ้ โห ไม่น่าทัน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  จะวิ่งไปอ้อมก็ <laughs> มันไกลไปหน่อยน่าจะวิ่งไม่ทัน โอ้แล้วสโมกแม่งอย่างหนา
Objective left. You're almost there.
โอ้ยลืมเลยเพราะมันมีตัวยิงอยู่บนซอก
They can't hold much longer. Strategic beacon deployed. They've nowhere else to run.
อะไรวะเนี่ยอะไรคือการ เกิดมาแล้วโดนยิงวะเนี่ย
Final push.
โอ้ยกู อะไรเงี้ยมีแต่ลูกกระสุนซ้ายขวาหน้าหลัง มา <laughs> ยังไม่ให้กูออกจากนรกตรงนี้อีกเหรอเนี่ย โอ้ย ไปวางจุดเกิดก่อน หนีเพื่อนหลบหน่อย โอ้โหทั้งลูกกระสุนทั้ง skill บินให้วุ่นเลย
Our strength is half. Break enemy lines with full force.
เกิดในรูเหมือนเดิม เอ๊ะกูดูทรงแล้วกูตายในรูแน่ <laughs> ขอตายนอกรูแล้วกัน น่าจะโดนทำลายจุดเกิดนั่นไง แม่งคุมดีจัดซ้ายขวาแม่งก็มี แล้วสโมกแม่งอย่างหนาแม่งเล่นแต่หมอกันโอ้ยสู้ไม่ไหว ยิงตัวที่หนึ่งตัวที่สองยิงโลอยู่นะเมื่อกี้ แต่ว่าตายก่อน
This is their last line of defense.
โอ้ยเกือบแต่โอ้โห มีหนึ่งมีสองมีสาม เฮ้ยจาก400กว่าตัวเหลือ150กว่าแล้วนะ ทำเป็นเล่นไปจะแพ้เอาแล้วเนี่ย โอ้ย โอ้ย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 กู จะทำยังไงดีเนาะ
Strategic beacon ready to deploy.
โอ้โอ้ย นี่กูก็ยิงสุดๆแล้วนะเนี่ย โอ้ยลูกกระสุนหมด ไอ้ยี่60 นัด50 นัดไม่พอหรอวะเนี่ย มัวแต่ยิงตัวนู้น จังหวะแม่งโคตรไม่ได้เลยเมื่อกี้ แต่ยิงตัดไม่ตายด้วยนะกู โอ้ยกูมาเกิดอะไรวะเนี่ยเกิดมาโดนยิง ตายฟรีเลยกู ไม่น่าช่วยได้ว่ะเพื่อน <laughs> ไม่ได้เล่นหมอด้วยโอ้ย เยอะเกินไปแล้วมึงเยอะเกินไปแล้ว สงสัยตานีจะแพ้ <laughs> ดูจากส่วนทรงแล้วองค์เอวแล้ว ท่าทางไม่ค่อยจะดี เริ่มมีกลิ่นแล้ว กลิ่นว่าจะแพ้ โอ้โหเนี่ย ยิงไม่ทัน ลองเจาะฝั่งนี้ดูบ้างดิ ยิงหัวระเบิด
Victory in sight. They can't hold much longer.
ลองใช้ดูดิ เหลือ60กว่าแล้ว
We have an urgent situation. Take this sector now.
โอ้ย เอ้ยเพื่อนรอแป๊บนึง <laughs> ใจเย็นเดี๋ยวขอ missile ลงก่อน อย่าเพิ่งไปกดเกิด โอ้ยนานๆครั้งจะมีอารมณ์แบบนี้เนี่ยจะมีเสียงกิ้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 งกริ้งนะเนี่ย ปกติแค่กิ้งกิ้งกิ้งจบ <laughs> นานจะมีเสียงรัวๆมาอย่างนี้ ฟังแล้วมันฟินได้ใจ โอ้โห นี่คือกูก็สุดๆกับชีวิตแล้วนะเนี่ย
Prepare for the enemy counter.
เพื่อนอย่าเพิ่งยิง เอ้ย จะได้ไปเกิดใกล้ๆด้วยไง
Capture the last sector. We're going to win this.
โอ้โห แพ้เหรอวะเนี่ย จาก300กว่า400เนี่ยนะ กูจะเครซี่ โอ้โห วิ่งไปไหนแม่งก็โดนยิง หมอช่วยด้วย อ่ะเฮียหมอวิ่งย้อนหมอช่วยด้วย มึงไม่ปาสโมกหน่อยแหละไอ้บอดไอ้เวน เพื่อนอ๋อขอบคุณ มึงปากแรงเกินไปเปล่า
You saved my life. Thanks.
ระวังอันนี้ไม่ได้ด้วยสกอร์ไม่พอ โอ้โหกูเกิดมา ยิงได้ตัวเดียวแล้วกูก็ล้มต่อโอ้ my god แพ้ซะงั้นว่ะเหลือ12ตัวแล้ว ยิงเป็นล้านแต่ว่าแพ้มันก็ ไม่มีค่าเปล่าวะ4ตัว โอ้โห เฮียที่กูก็สุดๆกับชีวิตเลยนะเนี่ย กูเลือดโล มึงถ้ากูเลือดเต็มนะมึงมีเฮ อ้าว ได้กำหนดเวลานี่วะ จบตีโค้งสุดท้าย
Strategic beacon ready to deploy.
เอาหน่อยเอาหน่อย มีอะไรต้องขนมาใช้แล้วเนี่ย อย่าให้มันยืดเหี้ย จะแพ้ โดนยิงพอดีอีกกู โหดูเพื่อนลงมิซ่าดิเหี้ยคุ้มเลยเนี่ย ดันคืนดันคืน สกอร์น่าจะพอแล้วมั้งเนี่ยเฮ้ยพอดีว่ะ
Beacon at these coordinates.
วางแม่งเลยไม่รู้ <laughs> วางส่ง
Black ink obscures all.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดันให้อยู่ เจอหมอมันนอนมายิงปะโถควยเอ้ย เอ้ยชนะว่ะไอ้เหี้ยกูคิดว่าจะแพ้ โอ้ใจหายใจคว่ำ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมมากนะครับอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้ด้วยนะแล้วเจอกันที่คลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ ยิงกี่ตัวไม่ได้ดูเลย โอ้115ตัว เสียดายไม่ได้เป็นเบสทีม
I be staying outside, yeah, so I don't think about life, yeah. Can you send me a light? 'Cause I can't take it, I can't take it.